ขณะลูกของคุณอยู่ในพื้นที่ปรับโทษ คุณเลือกที่จะเล่นตามที่ลูกอยู่ได้โดยไม่มีโทษปรับ หรือทำการผ่อนปรนนอกพื้นที่ปรับโทษโดยมีโทษปรับ1สโตรก ถ้าคุณตัดสินใจเลือกที่จะเล่นลูกในพื้นที่ปรับโทษ คุณอาจจรดไม้บนพื้นหลังลูกในพื้นที่ปรับโทษได้ และอาจหยิบ loose impediment หรือสิ่งกีดขวางเคลื่อนย้ายได้ออกไป แต่มีข้อจำกัดในการผ่อนปรน ที่คุณจะได้สิทธิ์ขณะที่ลูกอยู่ในพื้นที่ปรับโทษ ยกตัวอย่าง คุณไม่ได้รับการผ่อนปรนใดๆจากการติดขัดกับสภาพสนามผิดปกติ ไม่มีการผ่อนปรนฟรีถ้าลูกจมในพื้นที่ปรับโทษ และไม่ให้ผ่อนปรนสำหรับลูกไม่สามารถเล่นได้ในพื้นที่ปรับโทษ ปกติมีทางเลือกที่จะเล่นตามที่ลูกอยู่ หรือใช้การผ่อนปรนนอกพื้นที่ปรับโทษโดยมีโทษปรับ1สโตรก